ต้องประกาศชัดครับในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้วว่าเราไม่จับมือกับพลังประชารัฐเราไม่มีดีลกับลุงป้อม พูดชัดครับ ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามป คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เราเป็นสถาบันที่หนักแน่น มีอุดมการณ์ยึดโยงกับประชาชนมาโดยตลอด เรารอไม่ได้แล้วครับ ประเทศไทยไม่มีโอกาสให้เสี่ยงแล้ว เสี่ยงที่จะเปิดช่องว่างให้รัฐบาลเผด็จการมากุมอำนาจ ค้านมติของประชาชน เสี่ยง ที่เสียงของฝ่ายประชาธิปไตยจะถูกบั่นทอน จากการบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เราจะต้องชนะให้มากกว่าทุกครั้งที่เราเคย ให้มากพอที่จะทำให้สวทำตามฉันทามติของประชาชนไม่มีข้อห้างอีกต่อไป เราจะไม่ทรยศต่อคนที่ร่วมอุดมการณ์กับพวกเรา เราจะรับฟังเสียงทุกเสียงของประชาชน เราจะทำงานหนักจัดตั้งรัฐบาลที่โปร่งใสใช้ภาษีทุกบาททุกสตางค์อย่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อประโยชน์สูงสุดของคนไทยทุกคน
ผมเองแล้วก็ทางเพื่อไทยเองพูดตลอดนะครับว่าเราได้รับ มอบจากพี่น้องประชาชนมาเป็นอานัตที่พี่น้องประชาชนมอบหมายให้กับพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล ยี่สิบห้า ล้านเสียงเนี่ยเน้นตลอดนะครับในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเจตจำนงของพี่น้องประชาชนอย่างนี้แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับ ที่จะทำความฝันความหวังของพี่น้องประชาชนให้บรรลุในสิ่งที่เขาต้องการ คือรัฐบาลจากฝ่ายเสรีประชาธิปไตย นะครับที่เขาต้องการที่จะปิดกั้น ในอำนาจที่ไม่ชอบธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันนี้คือเป็นภารกิจที่เราสองฝ่ายเห็นตรงกันอยู่แล้ว มันเป็นการมัดที่แน่นกว่าการมัดอย่างอื่นนะครับ เป็นข้อผูกมัดที่เราเองต้องคำนึงถึงอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เคยสัญญา เป็นม่านเป็นไม้ ก็เคยสัญญา ช่างพูดง่ายได้ บอกอย่างนั้น บอกอย่างนี้ ไม่มีท่าทีอื่นใด ว่าจะรู้สิ่งเหล่านั้น ถึงวันก็สายเกินไป ก็เคยสัญญา ก็ว่ารักกัน ก็เคยสัมพันธ์ ก็มันก็ไม่